ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่า ที่ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หลังพระอาทิตย์ตก มีบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ที่ผู้คนเรียกกันว่า เรือนยายดวง ยายดวง หญิงชราผู้โดดเดี่ยว ว่ากันว่าเธอสืบสายเลือดหมอผีจากบิดา ผู้เชี่ยวชาญมนต์ดำและวิชาเรียกวิญญาณ ตั้งแต่เด็กเธอเรียนรู้การผูกวิญญาณไว้กับวัตถุ ตั้งแต่กระดูกคนตาย ยันเงาของสิ่งมีชีวิต เมื่อพ่อสิ้นลม ยายดวงได้ทำพิธีส่งวิญญาณท่านเอง แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอส่งหรือกักวิญญาณนั้นไว้ คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าฉับใส่ต้นโพธิ์ข้างบ้าน ชาวบ้านเห็นแสงไฟลุกวาบขึ้นมาจากเรือนยายดวง พร้อมเสียงหัวเราะของผู้หญิง ดังสะท้อนออกมาจากในลำธาร ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเดินผ่านเรือนนั้นอีกเลย มีแต่เสียงกระซิบที่ร่ำลือกันว่า ยายดวงเลี้ยงผีเอาไว้ในโอ่งน้ำข้างบ้าน ผีที่เธอใช้สะกดขวัญคน ทำพิธี และรักษาชีวิตตนเองให้ไม่ตาย บางคืนจะเห็นเงาผู้หญิงในผ้าขาวลอยอยู่ข้างโอ่ง น้ำในโอ่งกระเพื่อมเองโดยไม่มีลม พร้อมเสียงยายดวงภาวนา วิญญาณเอ๋ย ข้าให้เลือดเจ้าทุกคืน อย่าทิ้งข้าไป วันหนึ่ง เด็กชายในหมู่บ้านหายตัวไป เหลือเพียงรอยเท้าเปียกลากยาวมาถึงหน้าบ้านยายดวง และตรงนั้นมีโอ่งเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งใบ ยายดวงบอกเพียงว่า ข้าไม่ได้ฆ่าใคร พวกเขามาหาข้าเอง ชาวบ้านจึงเผาเรือนนั้นทั้งหลัง แต่คืนนั้นกลับได้ยินเสียงหัวเราะของหญิงชรา ลอยมาตามลม พวกเอ็งคิดว่าข้าตายง่ายนักหรือ เช้าวันถัดมา เหลือเพียงกองเถ้า แต่ใต้กองนั้นมีโอ่งเก่าๆ วางเรียงอยู่สามใบ และในโอ่งยังมีตาจ้องมองขึ้นมาอยู่ในความมืด